อ่าครับผมมาดูลูกค้าขับเองกันบ้างครับ คันนี้เทอร์โบเป็น ปาก สี่สี่ นะครับผม ก็มาอัพเป็นคันเร่ง ดี-max ไฟ Stand mini mini stand พอรู้สึกแตกต่างบ้างไหมพี่
รู้สึกอยู่พี่
เราลองกดคันเร่งเต็มๆดูจากว่าของเก่ากดไม่ได้ ลองลองไล่ดูลองกระแทกดู ต่างไหม
อ่ะ
ดีกว่าเดิมไหม
ใช่
ของเก่าที่บอกมันเป็นอะไรนะ ถ้าถ้าแบบกดเต็มๆอะ
ควันมันเยอะ เยอะมากเลย
แล้วมันวาก
ใช่มันหวาน
บูทก็ไหล
ใช่
ตอนแรกบูทเท่าไหร่พี่ก่อนจูน
สามสิบห้าได้
สามสิบห้าจูนแล้วบูทต่ำกว่าเดิมนะ บูทจะเหลือสามสิบนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ารถน่าจะวิ่งดีกว่าเดิม
อืมได้
แต่ถ้าบูทขยับขึ้นไปตั้งขึ้นไปอีก มันรถจะตึงขึ้นเรื่อยๆตามบูท อันนี้อยู่ที่พี่แล้วว่าพี่จะปรับไปแค่ไหน
อืม
ก็เบาๆมือแล้วกันพี่
ได้
ค่อยๆขยับทีละสองเกียว
ต้องออกเลนไหน
อ่าอยู่เลนเลนนอกไว้พี่ เดี๋ยวจะเจอเกือกม้าครับผม
เห็นแล้ว
เลนเลนเลนโทษที เอ่อเลน เออเขาเรียกเลนในใช่ไหมฝั่งเนี้ย ซ้ายอ่ะ
ไปอีก ลงมา จับเออไม่ได้
ออกซ้ายได้ไหม เฮ้ย เออว่ะตะกี้มันต้องอยู่เลนในด้วยว่ะ ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวไปหายูเทิร์นเอาก็ได้ โอเคครับผม ก็วันอังคารยังไปนครนายกเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดก็ ยังนัดหมายได้ ใครจะทำรถนะครับ โอเคครับผม